ฮัลโหลทุกคน สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับดิฟอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมากันแบบเรียวๆหน่อยนะ คืออยู่ในห้องนอนเลยนะคะ เพราะว่ากำลังตัดวิดีโออยู่นะคะ แล้วนึกขึ้นได้ว่าพอดีมีคนDM มาถามนะคะ แล้วก็มีหลายคนสงสัยเลยแหละ คือแบบส่งข้อความถามนะว่า สีผมดิฟสีอะไรนะคะถ้าภาพมันแบบไม่ได้ชัดมากพอสีเท่ากับตอนที่ดิฟ ลง footage ตอนช่วงทำสีอะต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ดิฟใช้กล้องหน้านะคะ ไม่ได้ใช้กล้องหลังนะกล้องหน้าของ iPhone 11 Pro นะคะ ถ่ายนะคะ ก็ จะมาพูดกันเรื่องสีผมหน่อยนะคะ สีผมที่ดิฟทำนะทุกคนคือก่อนหน้านี้เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะคะ ว่ามันเป็นสีแบบโทนทองบรอนทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นน่ะดิฟทำมา3ครั้งนะคะทำทั้งหมด3ครั้งถึงได้สีนั้นนะคือดิฟต้องขอเท้าความก่อนนะคะ ว่าก่อนหน้านั้นนะผมดิฟเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็คือดิฟทำสี medium brown ไว้นะคะ เนื่องจากไปซื้อสีผิด คือแบบใจอะอยากจะซื้อสี medium blonde แต่ว่าดันซื้อผิดเป็น medium brown นะคะเดี๋ยวดิฟจะขึ้นสีไว้ให้เหมือนกันนะคะ ก็ทำแล้วก็ได้สีน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มเลยทุกคนเหมือนสีปิดหงอกอะเห็นตัว B ตัว B เหมือนกันก็หยิบมาเลย แล้วก็ไม่ได้ดูหน้ากล่องอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือหยิบสีผิดนะ ก็เลยพอหลังจากผมเป็นสีน้ำตาลแบบนั้นแล้วนะคะดิก็เลยมาซื้อสีเป็นสี super blonde นะคะ เป็นสีแบบทองแบบนี้เลยอะเพื่อนๆนั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ ก็ดิฟทำจนกว่าจะเป็นทองก่อนจะมาลงไอยาม่วงเนี่ยนะคะ ประมาณ4รอบนะคะ ก็คือลง super blonde เนี่ยนะคะ ไป2ครั้ง แล้วก็มาลงสี platinum blonde นะคะ1รอบก็เป็นสีนี้นะคะ สี platinum blonde 1ครั้ง แล้วพอหลังจากนั้นน่ะดิฟก็พักผมนะเพื่อนๆ พักผมไปประมาณ1อาทิตย์อะค่ะ1อาทิตย์นะ แล้วก็มาทำเป็นสี Scandinavian blonde นะคะ1รอบนะคะ แล้วพอดิฟทำแบบสี Scandinavian blonde เสร็จแล้วนะคะ ดิฟก็ทิ้งไว้ประมาณแบบ1อาทิตย์ได้นะ คิดว่านะคะ ไม่น่าจะถึง2อาทิตย์นะ แล้วก็มาลงเจ้าตัวเนี่ยเลยนะคะ
เพราะว่า
สีพวกแบบ silver สีอะไรเงี้ย หาซื้อยากมาก ถ้าไม่ซื้อในอินเทอร์เน็ตหรือไปร้านค้าแบบร้านใหญ่ๆในห้างอะทุกคนคือดิฟก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะคะ แล้วแบบบางครั้งอะร้านค้าที่เนี่ยแปลกมาก ไม่ใช่แค่ร้านค้าธรรมดาเล็กๆนะทุกคน ร้านแบบห้างสรรพสินค้าด้วยอะคือมันขายดีแล้วเขาก็ไม่เอามาขาย เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวะ คือแบบขายดีแล้วก็ไม่เอามาขายอีกแล้วหรออะไรเงี้ย มันก็แบบหมดไปนะคะ ซึ่งดิฟก็ไม่มีสี ดิฟก็เลยรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวดิฟจะเลือกใช้ Gentian Violet อะมา fade ผมตัวเองให้มันแบบดีขึ้นแล้วกันไม่เหลืองแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำของดิฟเลยดีกว่านะคะ ว่าดิฟมีขั้นตอนแล้วก็อุปกรณ์การทำอะไรอย่างเงี้ย วิธีผสมสีของดิฟเป็นยังไงบ้างค่ะ
อุปกรณ์อย่างแรกที่จะใช้นะคะ อุปกรณ์อย่างที่สองค่ะ อย่างที่สามนะคะ อย่างที่ 4 เป็นทิชชู่เปียกค่ะ อย่างที่ 5 นะคะ เจนเชียนไวโอเลตค่ะ และอย่างที่ 6 ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ เสื้อยืดเน่าๆ1ตัวค่ะ ที่สามารถพร้อมจะเลอะกับเรานะคะ หลังจากนั้นทำการ ผสมครีมนวดนะคะ และเจนเชียนไวโอเลตเข้าด้วยกันค่ะ ครีมนวดเนี่ยใช้ตามปริมาณของเส้นผมเลยนะคะ ใครสะดวกจะใช้ครีมนวดก็ใช้ครีมนวดนะคะ หรือใครอยากจะหมักผมโดยการใช้ทรีทเมนต์ก็สามารถใช้ทรีทเมนต์ได้ค่ะ ดิบแนะนำให้ผสมครั้งเดียวแบบเยอะๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเปลือง เพราะว่าเวลาเราผสมสีแล้ว ถ้าเราใช้หมดนะคะ เราไม่สามารถผสมให้มันเท่าเดิมได้อีกรอบนึงนะ เพื่อนๆอยากได้สีมากหรือน้อย ก็เทเอาตามปริมาณสีที่ต้องการเลยนะคะ แนะนำให้ค่อยๆเทนะคะ ค่อยๆผสม เพราะว่าสีของเขาค่อนข้างจะเข้มนะคะ แล้วก็ติดชัดดีมาก ครีมนวดของเราเป็นสีไหน เราก็จะได้ผมออกมาเป็นสีนั้นนะคะ หากว่าพื้นผมของเราสว่างอยู่แล้ว ดิบแนะนำให้คนให้ทั่วนะคะ คนให้มั่นใจว่าไม่ได้มีเศษเล็กๆหลงเหลืออยู่ เพราะไม่งั้นเวลาเราลงสีไปนะคะ จะทำให้แต่ละที่สีไม่สม่ำเสมอกันค่ะ วิธีนี้สามารถทำให้กรบผมที่มีพื้นผมสีเหลืองนะคะ ได้ในส่วนหนึ่ง และสามารถบำรุงผมได้ด้วยค่ะ เนื่องจากว่าไม่มีไฮโดรเจนนะคะ แถมเรายังบำรุงผมด้วยการหมักผมจากครีมนวดด้วยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการแบ่งผมนะคะ หลังจากนั้นก็ขยำขยำนะคะ นวดศีรษะให้ทั่ว เพื่อให้ชัวร์ว่าเราลงทั่วกันหมดแล้วทั้งหัวนะคะ จะได้ไม่มีสีตรงไหนที่ด่างนะ แล้วก็เอาทิชชู่เปียกนะคะ มาเช็ดในส่วนที่มันเลอะออกนะ เพราะว่าถ้าใครที่ ผสมสีของเจนเชียนเยอะนะคะ แล้วมันม่วงเยอะอะเวลามันติดผิวอะมันก็จะเช็ดออกยากนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากทำเสร็จหรือว่าถ้าเห็นว่ามันเลอะอะก็ให้รีบเช็ดออกทันทีนะคะหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 15-20 นาที หรือว่าใครจะทิ้งสักครึ่งชั่วโมงหรือ 45 นาทีก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่า ทุกคนมีเวลาไหม หรือว่าอยากให้สีติดทนได้มากน้อยขนาดไหนค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ
ทำท่าโยโย่หน่อยครับ ทำท่าโยโย่หน่อยครับ
แล้วหันตูดให้กล้องทำไม กล้องอยู่ทางนี้ หล่อจัง อ้วนจัง อ้วนจัง อ้วนจัง
นี่คือสีผมหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยทันทีนะคะ แค่เป่าหมาดๆเนาะไม่ได้เป่าแห้งสนิทนะก็จะฟูๆหน่อยนะคะ
โอเคทุกคนจากที่เห็นในรูปนะ หลังจากที่ดิฟแบบ สระผมหลังทำอะเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะแบบว่าเป็นปลายตรงเนี้ยมันจะเทานะคะ มันจะดูหม่นขึ้นกว่าเดิมก็คือไม่ได้ออกทองมากนะ ดิฟอะไม่ได้ต้องการให้มันม่วงทุกคน เพราะว่าไม่ใช่ว่าดิฟไม่เคยทำดิฟเคยทำอยู่แล้วผมสีม่วงอะแต่ว่ามันเรารู้สึกว่ามันม่วงมากเกินไป กว่ามันจะ fade ออกอะผมมันก็แบบโคนมันก็แทบน้ำตาลแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วสีที่มันจะออกเทาออก silver ออกแบบไปทางโทนแพลตินัมทองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะหลุดไปไวกับสี gentian ถ้าเราทำแบบม่วงมากๆนะทุกคน รู้สึกว่าครั้งเนี้ยควรจะลองก็เป็นครั้งที่ลองด้วยแล้วก็เห็นผลด้วยนะคะ ก็คือดิฟผสมน้อยลงนะทุกคนคือใส่ gentian violet น้อยมากจากสีที่เห็นนะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันเป็นสีม่วงอ่อนมากๆที่แบบอ่อนมากๆจริงๆอะค่ะเหมือนแตะแตะนิดเดียวอะนิดเดียวจริงๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มถ้าใครอะรู้สึกว่าผมตัวเองอะแบบว่า ไม่ได้สว่างมากอะใส่ม่วงเพิ่มไปอีกหน่อยก็ได้นะคะ ใส่ม่วงเพิ่มไปอีกเพราะว่าพื้นผมแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันแล้วสี fade อะมันก็จะไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆลองดูนะคะ มันไม่ได้มีแอมโมเนียมันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้แบบผมเราเสียอยู่แล้วเนาะก็ถือว่าไม่ได้เสียหายที่จะลองนะคะ ก็นั่นแหละนะ ก็เป็นอันจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับสีผมสีนี้นะ ต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ทำแบบช่วงก่อนหน้านี้แบบไว้ให้ดูเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นช่วงทำผมที่แบบตะกุกตะกักตะกุกตะกักแบบรีบๆทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นวันอยู่บ้านแบบเร่งรีบก็เลยไม่ได้แบบเก็บเป็น footage ไว้ให้ดูว่าตอนที่ดิฟทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงแต่ว่าดิฟก็ถ่ายรูปสีไว้ให้ดูอยู่เหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครรู้อยู่แล้วอ่ะดิฟจะถ่ายลง story IG ส่วนตัวของดิฟอยู่แล้วนะคะ ว่าแบบวันไหนที่ทำสีผมนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงใน IG อยู่แล้วว่าสีผมดิฟจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คือทำเองนะคะทำเองตลอดนะไม่ได้มีใครทำให้นะคะ แล้วก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะใครที่ชอบทำผมด้วยตัวเองหรือแบบอยากลองก็ลองดูนะคะ ลองค่อยๆผสมดูอย่าให้มันม่วงมาก อย่าหนักมือเกินไปจะได้ไม่พลาด มันก็มีวิธีแก้นะทุกคนสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันม่วงเกินไปอยากให้สีมัน fade ออกไวๆอะไรเงี้ยนะคะดิฟแนะนำให้ใช้ยาสระผมที่เป็นแบบยาสระผมสูตรเย็นนะคะ สระนะคะสระบ่อยๆสระบ่อยๆแล้วสีมันก็จะหลุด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 ไวขึ้นนั่นเองนะอาจจะแบบวันหนึ่งเคยสระผมครั้งหนึ่งแบบรอบหนึ่งหมายถึงว่าอาบน้ำหนึ่งครั้งแล้วสระผมหนึ่งรอบใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็นเพิ่มสระสักสองรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันจะทำให้สี fade หลุดไวขึ้นนั่นเองนะก็สามารถช่วยได้นะคะ แล้วก็เจ้า gentian violet ตัวเนี้ยสามารถช่วยได้สำหรับคนที่
ทำผมสี silver ทำผมสีบลอนด์ทำผมสีโทนนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วหาซื้อแชมพูม่วงยาก ซึ่งที่เขาเรียกว่า silver shampoo หรืออะไรแบบนี้นะคะ สามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะ ก็คือใช้การหมักผมแล้วก็ผสมให้น้อยแบบของดิฟนะคะ แล้วก็หมักลงไปในวันที่เราว่างแทนการใช้ยาสระผมที่แบบเขาสระประคองประคองให้สีมันไม่ค่อยหลุดอ่ะเพราะว่าไอ้พวกสีเทาสีอะไรแบบนี้มันจะชอบหลุดอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใช้วิธีนี้ในการผสมสีนะคะ แล้วก็หมักผมของตัวเองอ่ะ มันก็จะทำให้สีอยู่กับเราได้นานขึ้นนั่นเองค่ะจนกว่าโคนมันจะงอกมาแล้วค่อยไปเติมสีใหม่นะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาทำวิธีนี้อีกก็ได้ เพื่อเป็นการประหยัดด้วยเนาะ เพราะว่า Gentian Violet ก็ขวดแล้วไม่กี่บาทเองอ่ะประมาณแบบ 20-30 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วขวดนึงก็ใช้ได้นานมากด้วย ครีมนวดผมทุกคนก็น่าจะมีติดบ้านอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูสีผมจากแสงแดดข้างนอกนะคะ ชัดๆนะ เห็นไหมเอ่ย มันจะเป็นสีนี้นะ ซึ่งสวยเลยนะคะ แบบว่าสีสวยเลยนะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ดิฟด้วยนะคะ หากถูกใจคลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็อยากให้ดิฟทำคลิปวิดีโออะไรเกี่ยวกับผม เกี่ยวกับหน้า เกี่ยวกับผิว เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ บาย